นี่ช่างชาติได้รับงานอีกหนึ่งคันเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็จะหกโมงเช้าแล้ว อืม เป็นดีม เอ่อร้อยยี่สิบห้าเนาะ เจ้าของแจ้งว่ามัน เร่งไม่ขึ้นนะ สตาร์ทไม่ติดนะ บิดวูบวูบ เอ่อ เดี๋ยวช่างชาติก็ทำการเช็คให้ดูเนาะ พื้นฐานในการเช็คเนาะ เดี๋ยวทำการสตาร์ทติดดูก่อนนะ ลองดูนะ ว่าจะติดไหม อาการอย่างที่เขาแจ้งไหมนะ เดี๋ยวช่างชาติก็จะสตาร์ทก่อน ขาก็เจ็บด้วยมา อึ๊บ อ่า ตอนนี้ติดนะ เนี่ย มันวูบๆนะ วูบไหมไปดูนะ เออ เนี่ย อ่า เนี่ย มันวูบๆอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย อ่า วูบละ วูบละ เนี่ย เนี่ย อาการนี้ช่างชาติฐานฐานเลยนะ น้ำมันไม่ลง หรือว่าลงไม่ ลงไม่ ไม่สะดวกอะนะ อ่า เดี๋ยวดูที่ดับไหม จะดูนะ เนี่ย ดับแล้ว เนี่ย ดับแล้ว นะ อ่า อาการนี้ช่างชาติบอกเลย เคยเจอเนาะ อืม ถ้าไม่ฝาน้ำมันตันก็กองตันเนาะ สันนิษฐานได้สองจุด อันดับแรกลูกค้าก็ต้อง อืม วิธีเช็คง่ายๆด้วยตัวเองนะ เอ่อ เดี๋ยวช่างชาติทำให้ดูนะ แกะนี่มาก่อนนะ อืม แกะมาเงี้ยนะ อืม พอแกะเสร็จปั๊บ เราก็เอาขวดเนี่ย เนี่ย ขวดเปล่า ขวดอะไรก็ได้นะ ขวดใสก็ได้ เราจะได้เห็นสิ่งสกปรกนะว่ามันมีไหม อันดับแรกก็ดึงไอ้เนี่ย ตัวเนี้ย ทุกคันนะ รุ่นคาบูนะ ดึงออกมาเลยนะ อืม ดึง ดึงอย่างเงี้ย ดึงว่ามีน้ำมันไหลไหม แล้วไอ้ตัวนี้ลองด้วยนะ เป็นไปได้ก็หาอะไรตั้งสูง แต่ช่างชาติวางงี้แหละ เดี๋ยวเอามือบีบเอานะ ถือกล้องมือหนึ่งเนี่ย เราก็ดึงออกมาดูนะ อืม ดึงอึ๊บ <coughs> แน่นอน ถ้ามีครีมก็ใช้ครีมนะ ช่างชาติจะลองเอามือก่อน เนี่ย บีบไว้เงี้ยนะ บีบไว้เงี้ย แล้วเรามาปล่อยดูนะ ปกติปล่อยลงขวดนะ นี่ช่างชาติปล่อยลงพื้นเลยนะ เอามาดูว่าไหลไหม อ้าว ไม่ไหล เนี่ย เห็นไหมอาการเนี่ยคือไม่ไหล ไม่ไหลเราทำไง อ่า วิธีเช็คก็คือเราจะไปดูฝาถังก่อนเนาะ ยังไม่ต้องไปดูอย่างอื่นนะ ฝาถัง ถ้าเราเนี่ย ฝาถังน้ำมันเนี่ย ถ้าเราเอามือเปิดฝาถังออกแล้วน้ำมันไหลนะ แสดงว่าฝาถังเนี่ยตัวเนี้ยตัน ชาติเคยเจอนะ ตันนะ อืม แต่ถ้าเปิดแล้วไม่ไหล ใช้ทานเลยกองตันนะ เอามาเปิดดู เปิดละ ปาบ ไหลไหม ไม่ไหล นะ กองตัน เออ ถ้าอย่างเงี้ยคือเช็คระดับพื้นฐานเช็คเบื้องต้นนะ กองตัน กองอยู่ในนี่น่าจะมีกองอยู่นะ ของชาติก็เคยแกะแล้ว กองอยู่ไหน เดี๋ยวมาหาดูกอง นี่ไง เนี่ย นี่กอง เออ เนี่ย ตัวเนี้ย ช่างชาติว่ากองตันนะวิธีเช็คกองตันเช็คยังไงก็คือ แกะตัวนี้แล้วน้ำมันไหลออกมาแสดงว่ากองตันเนาะ เนี่ยเพราะว่าน้ำมันเขาจะลงจากถังนะรุ่นนี้เป็นรุ่นคาบูจะลงโดยตรงเลยลงมาเนี่ยตามสายเนี่ยนะอ่าตามตามสายเนี่ยเนี่ย แล้วเขาจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้ามีขยะมีเศษอะไรเนี่ยอยู่ในเนี่ยมีดินมีอะไรเนี่ยเขาจะดักไว้ก่อนเขาไม่ให้เข้าคาบูไงเนาะ อ่ะเขาไม่ให้เข้าไปในคาบูนี่ช่างชาติจะมาแกะนะอ่ะเอาง่ายๆตรงเนี้ย ไม่ไหลแล้วช่างชาติก็จะมาแกะตรงนี้เอามือเดียวด้วย แกะตรงนี้ปกติแกะตรงนี้เลยก็ได้แต่แกะให้ดูไงเออว่า ว่าไหลไหม <coughs> เนี่ยไม่ไหลเห็นไหม น้ำมันมีไหมบอกเดี๋ยวช่างชาติบอกมีน้ำมันบอกขอดูน้ำมันหน่อยทีมีช่างชาติดูแล้ว เนี่ย น้ำมันมี เห็นหรือเปล่า นะเห็นไหมน้ำมันมีนู่นนะ เขย่าดิ อ่ามีน้ำมันนะ บอกเลยมีน้ำมันเนาะแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกเนาะไม่ฝาถังตันก็กองตันแกะเลย นะ ก็ <coughs> เช็คแบบ บ้านๆเช็คแบบพื้นๆใครๆก็เช็คได้นะทำตามธรรมชาติมาแกะดูเนี่ยเขาออกมาแค่เนี้ย เนี่ยหยดอย่างเงี้ยเนี่ย เออ ปกติมันต้องพุ่งเลยนะเดี๋ยวช่างชาติแกะเลยนะพุ่งเลยนะเดี๋ยวพอพุ่งเสร็จปั๊บนี่เดี๋ยวก็ปิดคลิปเลยนะ ก็สรุปว่าถ้าคลิปนี้ ช่างชาติแกะแล้วพุ่งปุ๊บช่างชาติก็สรุปเลยนะคลิปนี้ก็คือว่าเช็คระบบน้ำมันเนาะ <coughs> เช็คระบบน้ำมันตันนะ ก็เดี๋ยว ก็สรุปนะให้ให้เป็น อี พี เดียวจบไปนะเอาไปทำดูมา อึ๊บ อึ๊บ มือเดียวนะถ้าสองมือชาติจะเร็วกว่านี้ เนี่ยแกะแล้ว นะ อึ๊บ ปูด ออกไหม ไม่ออก อ่าไม่ออกเราก็ต้องไล่นะ ไล่ต่อไปว่ามันเป็นอะไรนะ เออทีนี้ทางชาติก็จะสรุปคลิปว่ากวมพุ่งเลยทีนี้เราก็ต้องมาไล่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทางชาติสันนิษฐานแล้วถ้ากองไม่ตันสายตันนะ สายตันแล้วทำไงก็ต้องทำการล้างถังเนาะล้างถังก็ไม่ยากนะเดี๋ยวชาติจะเอาลมเป่าเข้าไปให้ดูนะ <coughs> ก็ถ้าน้ำมันออกก็สรุปคลิปเลยอย่างที่บอกนะ เช็คอยู่ง่ายๆนะ ถ้ากองไม่ตันสายตันนะเพราะน้ำมันมีโอเค ให้เอาสายก่อนนะสายลมก่อนแล้วเป่าให้ดูนะ อ่านี่ หัวลมอยู่นี่นะไป อ่าเนี่ยง่ายๆเป่าเข้าไปเลยนะถ้าใครไม่มีลมก็ปากเป่านะแต่ว่าถ้า <laughs> ทางชาติไม่ไม่เอาหรอกเช้าเดียว เนี่ยเป่าเข้าไปเงี้ย ปูดก็ให้ อ่านู่นไง เดือดนะออกไหมล่ะทีเนี้ยเห็นไหมพุ่งปวด นะก็พุ่งออกมาแล้วก็แค่นี้แหละเดี๋ยวต้องช่างทำการล้างถังนะเนี่ยดูนะ เนี่ยมาแล้วนะเสียดายน้ำมันไม่ต้องเสียดายหรอกเพราะว่าเราต้องล้างถังอยู่แล้วเราก็น้ำมันนี่ใช้ได้ป่ะไม่รู้นะ ก็คลิปนี้สรุปแล้วกันเนาะเช็คระบบน้ำมันเนาะตัน อ่าก็ทุกรุ่นที่เป็นคาบูเนาะเขาจะเช็คกันแบบนี้ เอ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างชาติเพื่อมีกำลังใจในการทำนะขอบคุณครับพี่น้อง